ตัวอย่างเขาให้เราเขียนเวกเตอร์แสดงการเคลื่อนที่ของรถยนต์ ซึ่งเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยอัตราเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อนี้ต้องทำยังไงคะ ข้อนี้ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง เขียนทิศอ้างอิงไว้ก่อนเนาะ อ่า เราต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เฮ้ย ทิศทางไหนของกระดาษของเราเป็นทิศเหนือ ซึ่งพี่ขอสมมุติให้ด้านบนเป็นทิศเหนือนะคะ อ่า ถ้าด้านบนเป็นทิศเหนือแปลว่าข้างล่างเป็น ทิศใต้ถูกปะ ทางขวาก็จะต้องเป็นตะวันออก แล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นตะวันตกนั่นเอง อ่า และทีนี้ก็มาดูกันว่าเราจะต้องเขียนเวกเตอร์ไปในทิศทางไหนขนาดยังไงบ้างเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่าเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่อยู่ตรงไหนเอ่ย ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็อยู่ตรงนี้ถูกปะ อ่า อยู่ตรงกึ่งกลางเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็วาดไปเลยค่ะ นี่ เนาะ อันนี้คือเวกเตอร์ของเรานั่นเอง มันอยู่ในทิศทางนี้แหละ แล้วขนาดล่ะ ขนาดก็จะเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อนี้ ง่ายๆแค่นี้เลยเนาะ ก็แค่เขียน ส่วนของเส้นตรงเนาะ แล้วก็เขียนหัวลูกศรแสดงทิศทาง ซึ่งส่วนของเส้นตรงอันนี้ก็จะมีขนาดตามกับที่เขากำหนดให้เลยเนาะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลย สำหรับตัวอย่างที่สอง เขาบอกว่า A B C D E F เนี่ย เป็นรูปหกเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า เวกเตอร์ที่กำหนดให้คู่ใดบ้างที่เท่ากัน แล้วคู่ใดบ้างที่เป็นนิเสธซึ่งกันและกัน อ่ะ น้องจำได้ไหมคะว่าเวกเตอร์ที่เท่ากันนี่ต้องเป็นยังไง เวกเตอร์ที่เท่ากันจะต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทางถูกปะ แต่ถ้าเป็นนิเสธกันก็คือขนาดเท่ากันแต่ว่าทิศทางตรงกันข้ามเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มาดูกันเลยค่ะว่าอันไหนมันเท่ากันบ้าง เนื่องจากว่านี้มันเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าใช่ปะ อ่า ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ปะว่าด้านเท่า ถ้าด้านเท่าก็แปลว่า ความยาวทุกด้านตรงเนี้ยเท่ากันหมดเลยใช่ไหม แล้วด้วยความที่มันเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเนี่ยก็แปลว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะขนานกันทั้งหมดเลย อ่า เพราะฉะนั้นเวกเตอร์คู่ไหนบ้างคะที่เท่ากัน อ่า คำตอบก็คือ เอ เอฟ กับ ซี ดี ถูกปะ อ่า เพราะว่าสองอันนี้เนาะขนาดเท่ากัน ขนานกันไปทิศเดียวกัน เพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยเป็นเวกเตอร์ที่เท่ากันนะคะ ก็เลยต้องเขียนว่า A A A F นะคะ มีค่าเท่ากับ ซี ดี นั่นเองเนาะ มีคู่ไหนอีกไหมที่เท่ากัน มีอีกถูกป่ะเป็น นี่เลย เอ บี กับ อี ดี นะคะ เพราะว่ามันไปทางเดียวกันเห็นปะ ก็เลยต้องตอบว่า เอ บี นะคะ เท่ากับ อี ดี นั่นเอง แล้วมีอีกไหมคะ เวกเตอร์ไหนเท่ากันอีกปะ ไม่มีแล้วถูกไหม เพราะว่าอีกคู่หนึ่งที่เหลืออยู่ก็คือคู่นี้ถูกปะ ซึ่งคู่นี้มันไม่ได้ไปทิศทางเดียวกัน แต่ว่ามันไป ทิศทางตรงกันข้ามกันถูกไหม อ่า ถ้ามันไปทิศทางตรงกันข้ามกันก็แปลว่า มันเป็น นิเสธซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องเป็น E F E F E F มีค่าเท่ากับ ลบ บี ซี นะคะ อ่า ซึ่งถ้าเขียนออกมาเป็นคำพูดเนี่ยนะคะ ก็จะได้ว่า เวกเตอร์ ที่เท่ากัน คือ เอ เอฟ กับ ซี ดี และ เอ บี กับ อี ดี นั่นเองค่ะ มีสองคู่เนาะ แล้ว เวกเตอร์ ที่เป็น นิเสธ ซึ่งกันและกันล่ะคะ ก็คือ อี เอฟ กับ บี ซี นั่นเองเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถัดไปก็ไปดู ตัวอย่างที่สามกันบ้าง ตัวอย่างถัดไปเนาะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่า A B C D E F G H เนี่ย เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เห็นปะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีคำว่าทรงอย่างนี้ก็แปลว่าจะต้องเป็น รูปทรงสามมิติแล้วแน่นอนเนาะ เขาให้เราพิจารณาว่าเวกเตอร์ A B G B D C D A C B F G A F แล้วก็ G H เนี่ย เวกเตอร์อันไหนบ้างที่เท่ากัน แล้วก็เวกเตอร์อันไหนบ้างที่เป็น นิเสธซึ่งกันและกันนะคะ อ่าก็ ข้อนี้เนาะ เราก็ต้องพิจารณาเป็นสามชุด ก่อนอื่นเราก็ต้องหาก่อนนะว่าเวกเตอร์อันไหนที่มันขนานกันบ้าง ซึ่งเราก็พบว่าเวกเตอร์ที่ขนานกันเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็นสามชุดค่ะ ชุดแรกนะคะคือ เส้นสั้นๆนี้เลย เวกเตอร์เนี้ย มันจะขนานกับเวกเตอร์นี้ เวกเตอร์นี้ แล้วก็เวกเตอร์นี้ค่ะ เอ่อ อี เอฟ เราเขาไม่ได้ให้เราพิจารณาเนาะ โอเค ก็จะมีแค่ สามเส้นนี้เนาะ เป็นเวกเตอร์สามเส้นนี้ เราก็ต้องมาหาว่าไอในสามเส้นเนี้ยอันไหนเท่ากันบ้าง อันไหนเป็นนิเสธกันบ้าง อ่ะชุดถัดมาก็คือ นี่เลยค่ะ เวกเตอร์อันนี้ อันนี้ แล้วก็ เอฟ จี นั่นเอง ก็คือสามเส้นนี้ ก็เป็นเวกเตอร์อีกชุดหนึ่งเนาะที่ขนานกัน แล้วก็ชุดสุดท้ายก็คือ เอ เอฟ แล้วก็ จี บี นั่นเองนะคะ สองเส้น อ่ะ โอเคนะ ก็คือมีสามชุดนะคะ ที่เราต้องพิจารณา มาดูกันที่ชุดแรกกันก่อนเลย ชุดแรกก็คือเส้นสั้นๆนี้ใช่ไหม มีสามเส้น มีเส้นไหนบ้างคะที่เท่ากัน ก็ต้องดูที่มันทิศเดียวกันใช่ปะทิศเดียวกันก็มี ดี เอ กับ ซี บี นั่นเองเนาะ อ่ะ ก็ เอ่อ เวกเตอร์ ที่เท่ากัน ก็จะมี ดี เอ กับ ซี บี อ่า สำหรับ เอช จี เนี่ยก็ต้องอยู่ในส่วนของเวกเตอร์ที่เป็นนิเสธซึ่งกันและกันถูกปะ ก็จะได้ว่ามี จี เอช กับอะไรคะ อันนี้กับอันนี้ทิศตรงข้ามกันใช่ปะ ก็เลยได้ว่าเป็น จี เอช กับ ซี บี นั่นเอง มีอีกปะ มีอีกถูกไหม จี เอช กับ ดี เอ เนี่ยก็เป็น นิเสธซึ่งกันและกันเช่นกันนะคะ อ่า อันนี้คือชุดแรกเนาะ ถัดมาก็ต้องดู เซตที่ขนานกับ ดี ซี ถูกปะ ซึ่งก็มี ดี ซี เอ บี แล้วก็ เอฟ จี ทั้งสามอันสังเกตนะคะว่าหัวลูกศรไปทิศทางเดียวกันหมดถูกปะ เพราะฉะนั้นสามเส้นนี้ก็จะต้องเป็นเวกเตอร์ที่ เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่า ก็จะได้ว่าเป็น เอ บี กับ ดี ซี แล้วก็ เอฟ จี ด้วย อ่า มีสามเวกเตอร์เลยเนาะ เท่ากันหมดเลย แล้วก็ชุดสุดท้ายเนาะ ก็จะเป็น เอ เอฟ กับ บี จี โอเคนะ เส้นนี้เขาไม่ได้ให้เราเขียนเนาะ เส้นนี้ด้วย ก็คือมีแค่สองเส้นนี้แหละ สองเส้นนี้นี่เท่ากันหรือว่าเป็นนิเสธกันคะ มันคนละทิศเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นนิเสธกัน ก็ได้เป็น เอ เอฟ กับ จี บี นั่นเองนะคะ เป็นนิเสธกัน อ่า ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการดูเนาะว่าเวกเตอร์ไหนเท่ากัน แล้วก็เวกเตอร์ไหนบ้างนะคะ ที่เป็นนิเสธซึ่งกันและกัน ก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน take ถัดไปค่ะ
ต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือสองกำลังสี่เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบหนึ่งนั่นเองเป็นสองกำลังหนึ่งเนาะสองกำลังหนึ่ง
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อสามมาเลยโอเคปะ